ก็ก็คือเหมือนกับถึงเวลาสักทีนะฮะกับดื้อเฮียก็หาว่าส่วนตัวที่แบบแฟนรอคอยแล้วก็ัวน,น้องเองด้วยที่แบบว่ารอการบวงส่งและเปิดกล้องครับก็รู้สึกดีใจครับก็เป็นแบบว่าถือว่าเป็นเลิกงามยามดีนะฮะของของซีรีส์เรื่องนี้นะครับที่แบบว่าโอเคเหมือแนบบเป็นการเริ่มต้นแล้วว่าเราจะลุยไข่ทำครับผมอย่างความเข้มข้นนะคะมันเป็นยังไงบ้าง มาให้กำลังใจวันนี้ก็ล้นหลามแล้วใช่ครับก็ดีใจนะครับเพราะว่าก็ได้เช็คฟิตแบบเหมือนกันคนก็เหมือนรอคอยวันนี้มานานมากๆเลยเหมือนกันนะครับแบบหลายคนก็เหมือนแบบซับซึ้งหรือว่ารู้สึกตื้นตันใจแทนน้องๆด้วยเพราะว่าทุกคนก็แบบว่าอยากจะเห็นแบ็กนัตนะครับแบบว่าขึ้นมาเป็นแบบเป็นตัวนำของซีรีส์แบบว่าเขาก็รู้สึกว่าออวันนี้ก็เหมือนเป็นวันที่คอมพลีทเราก็รู้สึก อ่านฟิดแบงกก็ดีใจตัวเราเองแล้วก็เหมือนดีใจเหมือนกันที่แบบโอเคถึงเวลาของดื้อเฮียแล้วที่เราจะเริ่มต้นทนํามันจริงจังเนี่ยครับผมถามแม็กลับมาปะค่ะกลับมาแล้วค่ะเฮียอี้กับคนเดียวครับครับผมก็ดีใจมากๆครับได้พึ่งจบนิ่งเฮียไปใช่ไหมครับแล้วก็กำลังจะเปิดกล้องดื้อเฮียแล้วก็จะได้กลับมาเป็นเฮียอี้กับน้องคนเดียวอีกรอบหนึ่งนะครับก็ดีใจมากมากเลยแล้วก็รอกันมาสัมผัสหนึ่งเนื้อได้ กางจะเริ่มเปิดกล้องแล้วก็ดีใจมากๆตื่นเต้นมากด้วยใช่ครับผมก็ทั้งนัดกับพี่แมงก,ก็คือแบบรอคอยมาตลอดแบบว่าจะหลังจากที่จบจากน่้งเฮียครับว่าแบบจะมีโอกาสไหมนะแบบจะมีดื้อเฮียหรือเปล่าจนแบบมาถึงวันนี้ก็มาถึงวันโบสวนแล้วครับผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับแล้วก็อยากจะฝากทุกคนติดตามผู้เราด้วยครับเพราะว่ากำลังจะเปิดกล้องต้นเดือนหน้านี้แล้วด้วยครับ ครับสวัสดีครับผมผมเอสนะครับผมสุภาสง่าวรบงครับผมรับบทเป็นเลขา้นนะครับซึ่งเป็นเลขาของเ e นะครับผมสวัสดีครับเจมเจษดาจัมมโนนะครับผมก็ได้เล่นเป็นเจมรือว่าน้องชายจากแม่ของที่คนเดียวนะครับก็ซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกของเจมนะครับผมก็ขอฝคกาิดตาม่ากลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับผมต้องอรับก็โอ๊ตยูปกติครับได้เล่นเป็นเพื่อนของคนเดียวครับก็ตอนนี้นะครับถ้าอยากรู้ว่าพวกผมเล่นเป็นใครอะครับก็ฝากติดตามยูทูบยนะครับครับคุณป๊อบปี้นะครับคุณป๊อบปี้คันนอรคันดีซีเช่นเคยครับเช่นเคยจริงๆต้องบอกว่าเราเฝ้ารอกันมาตั้งแต่นิ่งเฮียเนาะแล้วก็ล่าสุดก็มีนิ่งเฮียสองคิวติคายทูยูที่บอกว่าสองคนนี้ก็เป็นหนึ่งในสองคนที่ กดตัวแล้วก็สร้างความตื่นตาตื่นใจทำให้ทุกคนอยากเห็นต่อไปต่อไปนะครับผมครั้งนี้ก็กลับมารับบทนำครับในเรื่องของดื้อเทียร์ก็หาวโซนนะครับผมก็คาดหวังครับว่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่สร้างปรากฏการณ์ในดาวสามคนนะครับผมแล้วก็แน่นอนสําหรับอันคาร์ทนไอซ์ชิปนี้ก็รับรองว่าจะทําให้สมาชิกทุกคนเนี่ยแฮปปี้กับพวกเราแน่นอนเห็นความตั้งใจของผู้จัดนี้ผู้กำกับทางมันดีเวิร์กนะครับแล้วก็นักแสดงทุกคนเห็นนักแสดงในทีมก็มั่นใจได้เลยครับว่าดื้อเทียร์ก็หามวโซนที่นรกครับผม ก็มีแผนๆไว้แล้วครับก็ต้องมีอันคัดนิดนึงนะครับเพราะว่าเนื้อหามันก็มันก็เข้มข้นมากกว่าเดิมนะฮะแน่นอนจริงๆที่เขาบอกไว้ไม่นิดนะก็ครับก็เข้มเข้มข้นขึ้นกันแล้วเริ่มงคนเทนต์ไม่ถูกนักแสดงหลายรีเควสบอกว่าอยากเข้มข้นครับรอคอยมาทันทีครับผมก็ต้องมีความเข้มข้นครับเราเราต้องเข้มข้นแล้วก็นําเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้กับแฟนทุกคนที่รอคอยเราจะทำให ให้ดีครับอะไรที่เข้มข้อนอะไรที่อันคาก็อาจจะไปเจอกันในไอฉี่ยน <c oughs> แต่เส้นเคยนะครับอันคันไม่ได้มีเฉพาะแต่เรื่องซีนเนาะ <c oughs> เป็นเรื่องของเรื่องราวมิติความสัมพันธ์ 2, ต่างๆที่จะได้เห็รพถ้อนมากขึ้นครับก็ติดตามชมายาวมาก <ใน S 2> ขึ้น <ๆ S 2> ว่าสนด้วยนะครับก็คือเป็นซีรีส์ที่พวกเราตั้งใจกันมา,มากๆเลยนะครับก็เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นอย่างที่บอกจริงๆเพราะว่าเรื่องราวเนี่ยก็เขาเรียกว่าทั้งคนเดียวและเฮี้เนี่ยโตขึ้นเยอะมากๆเลยคาแรคเตอร์ค่อนข้างที่จะแบบว่าปรับจากนิ่งเฮียพอสมควรเลยจริงเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่ได้ไม่ได้อยากจะเรียกว่าเป็นภาคต่อเขาเป็นเรื่องราวของเรื่องเฮียจริงๆนะครับก็ฝากติดตามด้วยยังไงเราก็ตั้งใจทําเต็มที่มากๆแน่นอนครับก็ติดตามได้ในแบบ ในในทางช่องทางทีวีด้วยแล้วก็ทางไอซีด้วยนะครับช่องวันนะครับสิบเอ็ดแล้วก็สิบเอ็ดใช่แล้วก็ไอซีน,นะครับก็ฝากติดตามเลยนะคะระบัรบขอบคุณครับขอบคุณครับ